สวัสดีครับลุงอืดอาดมาอีกแล้วครับ <laughs> พอกันเป็นประจำประจำครับ กับช่องซื้อขายที่ดินมื้อนี้ก็มาอยู่เลาะทงเลาะทานี่แหละครับเลาะใกล้ๆบ้านเลาะใกล้ๆเจียวนี่ละ มื้อนี้ก็สิเพิ่มมาเบิ่งดินแปลงงามๆอีกแปลงหนึงครับ พื้นที่มัน5 ไร่กับ6 ตารางวา อยู่เขต ชลประทานครับอยู่เขตน้ำคลอง ติดคลองทั้งสองด้านเลยครับ อันนี้ก็เป็นคลองนะครับ เป็นคลองซอยหนทางนี่เป็นทางเลียบคลองครับนี่ ทางเลียบคลองไปพนาไปบ้านต้นเพิง ทางเส้นนี้เที่ยวประจำแต่ว่าก็ยังเป็นทางลูกรังอยู่ ก็บ่ไกลปานใดดอกก็บ่ไกลเกินฝันหรอกครับก็สิได้คอนกรีตอยู่ ก็แว่วๆมาก็มีโครงการแล้วล่ะ ใกล้สิได้แล้วล่ะใกล้สิเป็นคอนกรีตแล้วอันนี้ ไฟฟ้าก็ยังอีกนิดเดียวก็ฮอดแล้วครับนี่ ก็เดินเรื่องมากก็คือสิบ่ยากมาได้ดอกครับ ขยายเขตไฟฟ้าก็ได้ นี่ครับ ที่ตั้งแปลงครับ อยู่บ้านขัวขอนแคนตำบลต้นผึ้งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับ หรือที่บ้านเฮาเอิ้นกัน ก็คือคุ้มคลองเจริญครับนี่ คุ้มคลองเจริญเป็นทงนา แต่ว่ามีพี่น้องอยู่เต็มแล้วครับ อยู่โซนๆนี่ประมาณ20กว่าหลังคาเรือนครับ เป็นทงนาทั้งเบิดครับ บ่มีป่า บ่เปลี่ยวบ่เป็นตาย้าน เบิ่งแปลงกันครับ นี่ครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4 จแล้ว เพิ่นได้มาใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับนี่ เลขที่โฉนด28469ครับ อำเภอพังโคนสกลนคร พื้นที่นี่ครับ5 ไร่กับ6 ตารางวา รูปแปลงก็เป็น ยาวๆครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่ ติดคลองทั้งสองด้านครับ ทั้งที่มองที่ผมอยู่นี่เป็นทาง เป็นคลองน้อยครับ เป็นคลองสายไกล แล้วก็อีกด้านทั้งหลังเนี่ยเป็นคลองใหญ่ครับ เป็นคลองเส้นหลักเลย คลองเส้นหลักนี่มีไฟฟ้าแรงสูง คลองเส้นน้อยนี่ ไฟฟ้ายังบ่ฮอดประมาณจัก300-400 เมตรนี่แหละ ครับเบิ่งแปลงจริง อันนี้ด้านทั้งคลองน้อยครับ ด้านทั้งคลองสายไกลนี่เป็นด้านทั้งทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือครับ อันนี้คือทางเข้าตัวเมืองพนา เป็นทางลัด ไปตลาด ไปโรงเรียน ก็ลัดเส้นนี้แหละครับนี่ มื้อนี้ฝนตกมันจืดเนี่ย ห่างจากตัวพนานี่ประมาณจัก3 กิโลกว่าๆ3 กิโล4 กิโลนี่ละ ที่เขา พนาที่เขาตัวจังหวัดสกลกับผ่านเส้นนี้ครับ เป็นทางลัดมันไกลดี เป็นทุ่งนาทั้งเบิดเป็นนาคลองครับเป็นนาน้ำคลอง ตัวหน้านี่เพิ่นบ่ทันปรับปรุงครับถ้ามาปรับปรุงเอานี่ก็ บ่มีหม่องติเลยครับ นี่ครับแปลงที่เพิ่นสิขายก็คือแปลงนี้แหละนี่ เขาเขียวๆนี่ละ ความกว้างด้านหน้านี่ประมาณ40 เมตรครับ หญ้าหลายๆนี่คือคลองใส่ไก่เด้อครับนี่ เพิ่นบ่ได้ตัดหญ้า กว้างก็พูดละใกล้ๆกับถุงยางเปียวแวะอยู่พุ่นละ40 เมตรความกว้างนี่ ความยาวนี่ ลืมวัดเบิ่งในแอป สิประมาณจัก200 กว่าเมตรครับนี่ ความยาวนี่ซื้อไปพุ่นเลย ตัวนี้สิเป็นร่องระบายน้ำนะครับตัวนี้ร่องระบายน้ำเพิ่นบ่ให้ถม ว่า คันมันไผมาเฮ็ดคันไผมาซื้อก็บ่ให้ถมเป็นร่องระบายน้ำออกมาจากหนองบัวครับด้านทางหลังนี่เป็นหนองบัว หนองบัวนี่บ่แม่นหนองสาธารณะเด้อครับ เขาเพิ่นก็ใส่เขาก็ขอใส่เขางานได้ พื้นที่โดยรอบนี่แหละครับเป็นทุ่งนาทั้งเบิดเลย อากาศโล่งโปร่งสบาย เดี๋ยวมาเฮ็ดบ้านสวนอยู่กัน เหมาะเลยครับนี่หม่องนี้เพิ่นก็เฮ็ดบ้านสวนอยู่ คนมาอยู่เต็มไปหมดแล้ว อากาศดีลมพัดสวยๆเลย บ่มีเสียงรบกวนบ่มีเด็กแว้นมาบิดแม่นๆๆๆดอก นอนหลับสบายเป็นอิสระ นี่ครับคือโดยรวม ครับแนวเขตทางด้านทิศตะวันตก คันแท้ขั้นนี่แหละซื้อไปเลย ดินแปลงนี้อยู่ไกลจากทางลาดยางสิประมาณจัก500 เมตรนี่แหละ ทางลาดยางเส้นต้นเผิงดอนมวย แล้วก็ไกลจากคอนกรีตครับคอนกรีตที่เฮ็ดมาบ่ทันฮอดนี่จะประมาณจัก200 เมตร มันก็มีโครงการแล้วล่ะก็อีกบ่โดน ก็น่าจะเป็นคอนกรีตเบิดแล้ว นี่คลองใส่ไก่ก็สิเป็นประมาณนี้ละสิเป็นคลองดินครับ คลองดินกว้างประมาณจักเมตรหนึ่งลึกประมาณจักเมตรหนึ่งนี่ละ คลองใส่ไก่คลองขาแปลง ถ้าเราอยากเฮ็ดทางเข้าไปแปลงของเราก็คือวางท่อลง เอาท่อมาลงแล้วก็ เอาหินลูกรังมาถมเลย เฮ็ดทางเขาได้สบาย มองเอาน้ำคลองเขาหน้าเฮาครับนี่ ปล่อยเขาได้สบายเลย ข้าวก็งามดีอยู่ครับ แต่ ขี้ลายหรืองามก็แล้วแต่ผู้เฮ็ดเนาะแล้วแต่ผู้ดูแล อันนี้บ่แม่นแปลงของเฮาครับแปลงขาเคียง ข้าวหนาตึ๊บเพิ่นเฮ็ด ย่างไปเบิ่งทางหลังกัน แนวเขตมันก็เบิ่งง่ายครับเบิ่งชัดเจนอยู่ดอก เป็นหน้าไฮ่เดียว กว้างจัก40 เมตร นะครับ ขั้นแดนแนวเขตนี่ก็ซื้อไปเลย โอ้ลืมบอกราคาครับลืมบอกราคา พื้นที่5 ไร่กับ6 ตารางวานี่เพิ่นสิขาย800,000นะครับ ขาย800,000ถ้วน ก็สิถือไร่ละ 160,000เนาะ ถือไร่ละ160,000ราคานี่ก็พอฟังครับ เพราะว่า หลายๆแปลงครับที่ผมรีวิวไปก็มีแต่200,000เนาะ ที่เพิ่นขายไปก็มีแต่ไร่ละ200,000แปลงนี้ราคาถูกลงมาคือไร่ละ160,000 800,000ถ้วนครับเพิ่นสิขายเนี่ย ค่าโอน ค่าใช้จ่ายทั้งเบิดนี่ เพิ่นว่าออกคนละเครื่องเพิ่นว่า ทั้งค่าโอนค่าภาษีค่าหยังนั่นละ แปลงนี้เพิ่นฮกก็ได้นะครับเพิ่นฮกก็ได้มา จัก วันที่อะไร วันที่9 สิงหาครับเพิ่นเพิ่งซื้อมา มันค่าใช้จ่ายนี่มันสิเป็น 8% ครับค่ามันสิมีค่าภาษีธุรกิจเฉพาะพร้อม เพิ่นว่าเทิงค่าโอนค่าภาษีธุรกิจเฉพาะนี่ล่ะ 8% นี่ล่ะออกคนละเครื่องเพิ่นว่า ก็ เบื้องต้นแล้วค่าใช้จ่ายก็สิทั้งเบิดนั่นก็สิประมาณ 20,800 ออกคนละเครื่องก็สิประมาณ 14,000 นี่ละค่าใช้จ่าย5 ไร่นี่ก็สิเป็นไร่นาอยู่จักไร่ 3 4เป็นไร่นาอยู่4 ไร่ ถ้าจะมา แต่งใหม่เนาะถ้าจะมาปรับมาแต่งใหม่ มันก็แล้วแต่แผนของเฮาเนาะ แต่แผนบางคนก็ว่าสิเฮ็ดไร่นาเบิดจังซี่ ก็ต้องได้ปรับลงหม่องใดมันสูงมันต่ำก็ปรับลงใส่กันให้มันได้ระดับให้น้ำเข้าง่ายๆ จังซี่ครับต้องได้แต่ง หรือบางคนครับ ว่าอยากเฮ็ดหม่องปลูกเรือนแหน่อยากเฮ็ดหม่องปลูกต้นไม้แหน่อยากเฮ็ดนาแหน่ถ้าแบ่งโซนจังซั่น ก็สิบ่ได้ปรับหลายครับ เพราะว่ามันเป็นโซนอยู่ โซนต่ำโซนสูง มาทางหลังนี่ก็ ข้าวก็บ่งามปานใดครับ ก็เป็น หญ้าหลายเนี่ย มันขึ้นอยู่กับการดูแลเนาะ นี่คือแปลงตรงข้ามคือแปลงข้างๆกันนี่ครับนี่ ข้าวของเพิ่นงามนี่ครับ บ่มีหญ้าเลย ขึ้นอยู่กับการดูแล มาด้านหลังๆแปลงมันสิเป็นหนองน้ำครับ เป็นหนองบัว แต่ว่าบ่แม่นหนองสาธารณะเด้อครับเด้อ เป็นหนองส่วนตัวครับนี่ เขตดินเฮาก็สิยับเข้าไปอีกครับกลางหนองพุ่นละ เพราะว่า มันบ่เต็มหนอง ส่วนนั้น15เมตรเนาะเขตนั้น อีก15เมตรมันสิเป็นเขตของชลประทานครับ นั่นที่เป็นป่าอึมครึมนี่ก็คือคลองชลประทานครับคลองใหญ่ แล้วก็มีไฟแรงสูงครับไฟแรงสูงอยู่ทางนั้นเห็นบ่ เฮาสิเฮ็ด เฮาสามารถปรับปรุงได้ครับหนองนี้ สิเป็นหนองเก็บกักน้ำบ่ หรือสิมาถมมาหยังก็สามารถเฮ็ดได้ครับ เป็นนาหาไร่ หม่องนี้ก็ข้าวงามอยู่ หม่องกลางๆ 2-3 ไร่ข้าวบ่งาม แต่ว่ามาเบิ่งแปลงข้างเคียงนี่ แปลงข้างเคียงข้าวเขาเจ้างามๆ มันเป็นนำผู้เฮ็ดเนาะ เอาคันสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับเด้อ ที่เบอร์ 0883322053 บันทึกเบอร์ผมก็ไลน์สิกันโลดดอกไลน์ลุงอาดเฟซก็ลุงเอิดอาดหัวล้านนี่แหละครับ 5 ไร่เพิ่นสิขายยกแปลง 800,000 ครับ ก็ราคานี่พอฟังครับจับต้องได้ ก็ สิเฮ็ดเป็นนาหรือสิเฮ็ดเป็นโคกหนองนา เฮ็ดเป็นหม่องอยู่หม่องเซา ได้สบายเลยครับนี่ อากาศดีบรรยากาศดี พี่น้องอยู่เต็มไปเบิดแล้วอ่ะสนใจก็ติดต่อสอบถามมาด่วนๆนะครับเด้อ อ่ะ คลิปนี้เอาส่ำนี้เนาะขอบคุณมากสวัสดีครับ